มาพบกับผม Nathaphat channel นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่นานะ ตอนนี้ก็ฟ้าก็จะตกแล้ว
อือหือ
โอ้
เริ่มเทเลยเหรอ ตกลงมายังเนี่ย
ยังรถตรงนู้นมันอาจจะตกอ่ะ
ยังไม่รู้สึกสักเม็ดหนึ่งเลย
ฟ้าเริ่มเทลงมา เอา
นี่นะคะ
เฮ้ยตรงนู้นมีอะไร
ไหน
น้ำตกซ้าย
เออทุกคนดูก่อนที่นั่นนะ ทุกคนดูแบบ เหมือนแบบฝนแบบเป็นน้ำตกเลยนะ เอาความจริง มันจะเป็นเหมือนน้ำตกเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามโอชินไปกันเลย นี่ อ่ะ เรากลัวกล้องมันขยับมากเดี๋ยวเราจะไปดีกว่า ห่างจากรถมาไกลมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป ลมมันพัดมาจากทางนี้นะคะ ดูดูตรงนี้ได้ เห็นป่ะลมมันพัดมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเดินไปก็คือลมมันพัดมาพอดีนะคะ แต่ถ้าเราหันหลังมันก็จะแบบ เป็นเหมือนอันเนี้ย เหมือนทุ่งนานะคะเนี่ย นี่นะก็เดินไปตามโอชินไปนะคะ เราเป็นตากล้องนะคะ นี่ ก็มาอยู่กับคุณโอชินนะคะ นี่เลยโอเคมา เขากำลังเป็น รูปปั้นขยับได้นะคะ รูปปั้นขยับได้ตอนเนี้ย คือแบบลมแรง แรง จ้า
โอเคนะคะ ก็จบคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ